เข้มข้นจากการปฏิบัติจริงจากความจริงเห็นจริงนะบ่แม่นว่าเฮาสิเอาบ่แม่นเฮาสิเอามาเว้าโดยการอ่านมาโดยการได้ยินได้ฟังมาแล้วเฮามานึกปรุงแต่งต่อให้มันเป็นไปแบบนั้นแบบนี้โดยการคาดคะเนเด้ปฏิบัติแท้ๆเลยนั่นน่ะต้องเข้าไปเห็นสภาวะความรู้สึกจริงๆในความย้านหรือบ่ย้านตัดได้หรือบ่ได้ละได้หรือบ่ได้มีความเห็นแบบใดในสิ่งในประสบการณ์ที่มันประสบขึ้นในขณะปัจจุบันนี่ในการปฏิบัติคำว่าปฏิบัติธรรมให้มันรู้ความจริงในตนเด้เพราะว่าแม่นไปหาอ่านด้นเดาโดยการเอาสิ่งที่ได้ยินได้ยินได้ฟังได้อ่านมาคาดคะเนด้นเดาแล้วสรุปหาด้วยเหตุหาเหตุหาปัจจัยแล้วมีผลลัพธ์โดยการคาดคะเนว่าแม่นจังซั่นเลยธรรมะนั่นของจริงล้วนๆ คือจังสภาวะต่างๆที่เพิ่นเข้าไปประสบพบเจอมาจริงๆหลวงพี่เจเด็ดจังสิกะอิหยังว่าว่าหลวงพี่เฉยบ่มาเอิ้นบ่
ครับ
มาเอิ้นอีหลีบ่อันนั้นก็เลย
บ่ครับ
มาเอิ้นเขาติ
บ่ครับ
นั่นนั่นแหละนี่คือมันมีแต่ของจริงล้วนๆเด้บ่ได้แม่นเฮาสิมาสรุปเอาเว้าเอาจากนั่นเด้เพิ่นก็ภาวนาของเพิ่นไปนั่นแหละแล้วสินอนก็ในนิมิตแต่ว่านิมิตนี่บ่แม่นแบบลักษณะนั่งนึกนั่งฝันเอาเด้บ่แม่นนั่งแบบนั้นเด้เออจริงๆนี่แหละกำลังสินอนว่าไปๆเพิ่นให้ไปนั่งร่วมกันเพิ่นว่าหลวงพี่เฉยมาเอิ้นเออเจ้าคุณเฉย <laughs> หังหังบ่เฉยได้เฉยแต่ซื่อ <laughs> เจ้าคุณเฉยมาเอิ้นไปๆเพิ่นให้ไปนั่งร่วมกันว่าทางนี้ก็เข้าใจว่าจริงแล้วเอ้าไปจังได๋เพิ่นว่าเออเพิ่นให้อยู่แยกกันเด้เพิ่นบ่ได้ให้ไปร่วมกันทางนี่ล่ะหลวงพี่เจเด็ดเล่านี่คือของจริงที่เกิดขึ้นเลยนะเออนั่นแหละบ่แม่นเฮาสิมาเพ้อฝันจินตนาการเอาของจริงอันนี้เลยเอิ้นว่าบุคคลที่อยู่ในอาการของอุปจารสมาธิในขณะนั้นเฮาก็บ่เข้าใจตัวเองว่ามันเป็นอุปจารสมาธิจังใดคือสิ่งที่อุบัติสิ่งที่เกิดขึ้นมาโดยเฮาบ่ได้นั่งหลับตานี่แต่ว่าจิตขณะนั้นเรียกว่าทรงฌานเขาว่าเพ่งเพ่งอยู่ในสิ่งที่เป็นกุศลล้วนๆมันเกิดขึ้นมาเองดอกเขาว่าเพ่งอยู่ในสิ่งที่เป็นกุศลนึกถึงคำบริกรรมภาวนามั่งนึกถึงข้อวัตรปฏิบัติตัวเองมั่งนึกถึงสิ่งที่มันที่เรียกว่าได้ยินได้ฟังธรรมมามั่งเองเนี่ยจิตจึงเรียกว่าเล็งอยู่ในธรรมตลอดมันสิเป็นเอาเองดอกสิ่งเหล่านั้นนั่นน่ะบ่แม่นแต่ว่าเฮามันสิรู้ขึ้นมาได้เฉพาะนั่งหลับตาจังสิเห็นเป็นไปโดยภาพนิมิตบ่ต่างจากฝันดอกอันนั้นก็ดีแต่ว่านี่มันเป็นของจริงเออแล้วแต่หลายๆอย่างมันสิเกิดขึ้นให้เห็นเลยนี่คือของจริงที่เขาออกไปป่าจริงๆเลยล่ะอันพวกนี้ อย่าเข้าใจว่านิมิตนั่นต่างๆสิ่งที่ฮู้สิ่งที่เห็นสิ่งที่เข้ามาสัมผัส ให้เฮาได้ได้รู้เรียนรู้กับมันเองอะนะสินั่งหลับตาอย่างเดียวเด้ เออ น่าได้กระสร้างที่เรียกว่าทรงฌาน หรือทรงอารมณ์อันเป็นกุศล อยู่ทุกสถานการณ์ถ้าจิตใจเฮา เพ่งอยู่ในธรรมอย่างเดียวนี่เออมันสิเกิดขึ้นต่างๆนานามากมาย ที่เฮาก็งง ที่เฮาก็มันบ่เคยพอ บ่แม่นว่าถ้าสิเข้าไปป่าจังสิเห็น <coughs> แม้กระทั่งว่าเฮาทำการทำงานอยู่ในวัดในว่าเฮานี่แหละ ออกไปข้างนอกก็สร้าง เฮาบ่ส่งจิตออกไปในทาง อยากทำลายทำลายบุคคลผู้ใดผู้หนึ่งให้เสียชีวิตและทรัพย์สิน ความ หายไปจากความคิดนึกแบบนี้ของเฮามันบ่มีแล้วนี่แหละเอิ้นว่าศีลก็เลย คือบ่อยากตีอยากฆ่าสัตว์ตัดชีวิตหยังกับไผบ่อยากไปลักไผบ่ประพฤติผิดในการกับไผบ่ได้ส่งจิตออกนอกบ่ได้ส่งความคิดออกไปหาผู้นั้นงามผู้นี้ขี้ร้าย เออบ่อยากไปขี้ตั๋วผู้ใดแล้วบ่อยากกินเหล้าเมายาอันนี้มันหายไปมันคลายออกจาก ความคิดที่เฮาเคยมีมาก่อนเบิดแล้ว บ่มีความยึดมั่นถือมั่นสิ่งนี้อันนี้แหละเอิ้นว่าศีล มันเป็นผู้มีศีลอยู่แล้วบัดนี้เป็นผู้มีอยู่ ทีนี้คำว่าสมาธิว่าจิตตั้งมั่นมันสิตั้งมั่นอยู่ในระดับของมันแม่นสิ พวกในคณิกะหรืออุปจาระแท้ที่จริงแล้วมันก็อยู่ทั้งในคณิกะทั้งอยู่ในอุปละล่ะทั้งอยู่ในสิ่งที่ว่าเรียกว่าอัปปนาโดยที่บ่ได้นั่งหลับตานั่นแหละ แต่ว่าสิ่งที่ผ่านเข้ามา กระทบเฮาเอง คือประสบการณ์ที่มันเข้าไปเห็นนี่แหละคือเพิ่นว่าเออทำความเพียรอยู่แบบนี้กำลังนั่งพุทโธอยู่หรือเลิกจากเลิกจากการนั่งแล้วสิสินอนเพิ่นว่าไปไปไปเพิ่นว่ามีคนมาเอิ้นเห็นบ่ ก็เข้าใจว่าพวกไปนำกันล่ะมาเอิ้นมันของจริงเด้มันคือของจริงเด้ อืม ไปเพิ่นว่าให้ไปนั่งร่วมกันให้ไปอยู่ร่วมกันว่าซั่นทางนี้เอ้าไปจังไดเพิ่นบ่ได้ให้ไปร่วมกันเถียงกันเห็นบ่ เอออันนี้แหละของจริงมันเป็นแบบนี้ เถียงกันเถียงเจ้าของนั่นแหละเถียงกัน บัดนี้เฮาสิ แก้ด้วยแบบใด เฮาก็ ก็อย่างนี้แหละที่ว่าเพิ่นว่าบ่ให้ไปร่วมกันเพิ่นว่าให้อยู่ไผอยู่มัน เออแล้วเป็นบ้าอิหยังสิมาเอิ้นเอากันคือแก้เจ้าของเองเด้นี่บ่แม่นไปแก้นิมิตบ่แม่นไปแก้สิ่งนั้น สิ่งสำคัญที่สุดถ้าผู้ ธุดงค์หรืออยู่ในกฎนั่นน่ะอย่าออกจากกฎเด็ดขาดอิหยังก็สร้างอิหยังสิเกิดขึ้นก็ตาม เออเจ้าของหลอกเจ้าของจิตหลอกจิตจักว่ามันมันสิหลอกเพราะว่าเหตุการณ์นั้นคือของจริงเลยเด้ บ่ว่าสิเป็นนี่แหละจริงหรือว่าจริงคือเพิ่นเห็นเองนี่แหละคือหลวงพี่เฉยมาเอิ้นหลวงพี่จะเด็ดนี่แหละไปไปออกไปพุ่นเพิ่นให้ไปอยู่ร่วมกันเด้ว่ะ เอออันแหละ จังว่าเฮาสิแก้ด้วยวิธีใด ก็คือว่าอย่าออกจากกฎ มันยังเกิดขึ้นก็สร้างเป็นเสียงลม พายุใหญ่ฟ้าผ่าเปรี้ยงป้างเปรี้ยงมากก็ตามอย่าออก ให้รู้ซื่อๆ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญคือว่า ต้องสละตายให้เป็น สละตายให้ได้ อิหยังขึ้นก็สร้างกูสิบ่ออกจากหม่องเก่ากูสิอยู่กับหม่องมัน เออแม่นหยังเกิดขึ้นสิเป็นช้างแล่นมาขี้สิเหยียบคอนี่ก็ตาม สิเป็นเสือมาก็ตามเป็นหมีมาก็ตามเป็นผีมาก็ตาม บ่บ่แม่นแค่ นั่นเด้มันมันคือของจริงเด้มันคือคนมาหากันอีหลีนี่เด้ เออมันบ่แม่นโดยทางในเด้ภาษาทางในอันนั้นมันของกระจอกดอกที่ของข้างนอกต่างหากพี่ ข้างนอกคือของจริงเลยพี่เลี้ยวเห็นเทเลอร์อยู่อีหลีนี่ เออคือว่าผีกองก้อยจังซี่มันอ้อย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 มาใกล้เข้าใกล้เข้าถ้าเฮาบ่สนใจมันมันคือมาอ้อยอ้อยอยู่อันหน้ากดเฮานี่เด้เอาหัวตำหน้ากดเฮานี่เข้า ตำมุ้งกดนั่นแหละหัวมโลออกมาโลดล่ะถ้าคิดไปก็กระเจิงเลยแล้ว แต่คิดคิดออกไปว่ามันสิมากินตับบ่มันสิมาจกใส่บ่มันมาฆ่าบ่ เออผีกองก้อยอีหลีก็คือลิงนี่แหละ หน้าหน้าคนหน้าเดียวกันเลยกับคนอิหยังก็คือคนเบิดแต่ว่ามันสิเป็น เป็นคือหัวลิงมันสิมีผมใจว้อยออกมาดอกผมแฝงๆออกมา เออสิบอกวางไรวะ <laughs> เออคือคือคนตัดผมทรงเอากระโปรงงุ้มไว้นั่นนะแล้ว บ่ตัดออกเบิดนะหัวแดงใจว้อยดอกเออคืออีเกิบนี่ล่ะ <laughs> เทียบบอกบ่ถือว่า มันก็อ้อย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 อย่างนั้นแล้วเออมันคือสิเข้ามานี่ดี เออ เบิดทุกอย่างให้รวมลงที่ลมหายใจ กลับเข้ามาดึงสติเจ้าของขึ้นมาอยู่ที่ลมหายใจหายใจเข้าพุทโธอย่างเดียวบ่ต้องไปคิดออกเด้ทั้งๆที่เห็นอยู่นั่นแหละหลับตาลงหังชัด บ่แม่นของธรรมดาเด้บ่แม่นแต่มืนตาขึ้นก็เห็นเด้มืนตาขึ้นบ่ชัดปานใดหลับตาลงชัดกว่าเก่าอีกนะธรรมดาว่าอันแนวมื้อนี้ เออเดี๋ยวนี้เฮาก็ กลับเข้ามาอยู่ลมหายใจนั่นแหละ เออหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ มันสิหลุดออกไปก็ดึงเข้ามาหลุดออกไปดึงเข้ามาอยู่หั่นล่ะก็ ดึงกันไปดึงกันมาดึงเข้ามาลมหายใจนั่นล่ะ เออ เมื่อมันบ่ สนใจคือมันบ่สนใจดึงออกไปแล้วไปกับผีกับสิ่งที่เห็นแล้วนะ เดี๋ยวมันสิพึบไปเองของมันดอก มันบ่ฮู้เมื่อดอกในช่วงที่ว่ามันดับพึบไปเลยนั่นน่ะ คือเข้าสู่อัปปนาสมาธิบ่รู้โตนั่นแหละ มันลอยไปมันเผลอไปเฮาใส่ซับ ให้เกิดความเข้าใจว่ามันสิลอยไปมั่งเผลอไปมั่งสิตั้งใจเข้าบ่บ่มีจักอย่าง เข้าบ่ได้ตั้งใจเข้ามันค่าตั้งใจ มันค่ากลุ่มมันค่ากำหนด มันต้องอยู่กับลมอย่างเดียวแล้วมันสิเป็นของมันเอง นี่แหละช่วงเวลามันแค่คือขณะหนึ่ง คือจังนั่งนาทีเดียวนี่เด้ล่ะ บางที่มันหลายชั่วโมงก็ได้ก็มีเด้นั่นน่ะลักษณะนั่นแหละ เดี๋ยวจังว่าหลักการแก้ วิธีแก้บอก แนวทางแก้ คืออยู่กลับมาลมอย่างเดียวอย่าออกจากกฎแต่ผู้อยู่ในกฎก็ดี อย่าออกจากกฎเด็ดขาดแม่นผู้ใดสิมาก็สร้างอยู่ในหันแหละ เออ โหกลางคืนปานนั้นตีหนึ่งตีสองตีสามไปสิเป็นบ้าไปเอิ้นกันอยู่หั่นเนาะ เออ มันคือนี่ของจริงมันเป็นของจริงแบบนี้บ่แม่นไปนั่งเห็นนิมิตแบบนั้นเห็นนิมิตแบบนี้ในฝันนั่นก็อีกส่วนหนึ่ง เออส่วนนั้นส่วนหนึ่งแต่ผู้เขาเจ้าประสบการณ์จริงเข้าป่าจริงน่ะ เห็นแบบนี้แหละ <coughs> เป็นแบบนี้เลย เออสิเป็นหยังก็สร้างมันจะไปถามหาเหตุผลของมันว่าเป็นผีบ่ เป็นภูมิเทวดาบ่รุกขเทวดาบ่เป็นนั่นเป็นนี่บ่อย่าไปถามมันไปพ้อซะก่อน บ่ต้องไปถามเพื่อสิปลอบใจเจ้าของดอกส่วนมากมันไปถามหาวิธีปลอบใจเจ้าของ หาวิธีหลบหลีกเพื่อสิเข้าข้างเจ้าของในความ กิเลสมันหลบมันซ่อนโต ถ้าได้รู้ซื่อมันโอ้อาจารย์ว่าผีไว้จังซี่ผีอีหลีน่าโลดแล้วกัดกินตับมึงโลดล่ะ เออก็จังซั่นล่ะ สมนังขมออยู่คือยายนวลเนี่ยเอ้ยยามใดสิเศร้านี่โอ้ยบ่ทันได้เสี้ยวอีหยังอยู่ เนาะ <laughs> เพราะเขามันบ่ได้แม่นแค่นั้นเขาย่านตายอีหลีเด้บ่ธรรมดาเด้ มันเป็นของจริงอีหลีแนวจังซั่นน่ะ หลักมันคือกลับมาลมหายใจนี่หลักใหญ่เป็นจังได๋ก็สร้างเพิ่นคืนหาลมคือเก่า จังว่าคนปฏิบัติจริงๆจังสิรู้เฮาบ่แม่นว่าเอาหนังสือมา มาจินตนาการอีกที่นึง ส่วนมากคนสิเอาจากได้ยินได้ฟังกับจากการอ่านศึกษามามาจินตนาการแล้วก็สรุปลงตามเหตุผลความเข้าใจของเจ้าของเองตามความพอใจของเจ้าของเองนี่แหละจึงว่าทิฏฐุปาทานมั่งศิรพตุปาทานมั่งอัตตวาทุปาทานมั่ง นะเป็นมันก็เป็นแบบนั้นแหละส่วนมากเอาจินตนาการมามาอุปทานปรุงแต่งออกไปสรุปหาเหตุหาผล หาสรุปมันโดยความคิดเห็นของตนเป็นใหญ่อย่างซี่พวกนี้บ่ได้ต้องไล่ขึ้นเขา <laughs> เออมาอีกบ่ล่ะหลวงพี่เฉย
บ่
ผีผีบ่มาอีกบ่มื้อนี้
บ่บ่
บ่โอ้ยบ่เหยียบหัวมันแน่ก็บ่ได้เนาะ <laughs> จกกินตับมันโลดหน้าเด้อ จังซั่นแหละ หลวงพี่โทนว่าบ่เห็นบ่พญานาค
เห็นอยู่ครับงูน้อยอยู่
เด้อนั่นแหละให้มันน้อยไปก่อนเดี๋ยวจังค่อยใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นดอก <laughs> ที่แรกก็มาน้อยๆล่ะ มันก็สิมันสิเริ่มปลอบใจจากว่าว่ามันน้อยแต่ว่าบักมันมาใหญ่ๆนี่นะอย่าออกจากกฎเด้ เข้าใจว่าล่ะ
มันอยู่ในกฎนะครับ
ฮะ
มันอยู่ในกฎครับ
อยู่นำกันกับมันนอนนำมันโลดบ่เห็นว่ามันสิกัดเด้ล่ะ เนาะ เฮ็ดจังไดกับมันซั่น
ผมก็คือทราบอะไรมันบอก
<laughs> เอออันนี้แหละเฮาเฮาบ่ได้เอาของอันจินตนาการมาคุยกันเด้เฮาเอาของแท้ๆมาคุยจังว่าไล่ขึ้นเขาไล่ขึ้นเขาอยู่นี่ ขึ้นไปขึ้นไปวะ มื้อแรกไปพากันจุ่มอยู่กันมันสิไปเฮ็ดหยังคือบ่พากันนอนจุ่มอยู่ในนี่โลด <laughs> มันสิไปเห็นอีหยังได้จังซั่นกิเลสเจ้าของหลบซ่อนอยู่ในนี่บ่ แล้วมันสิเป็นไปเบิด <coughs> คือยามจังซี่แหละเนี่ยถ้าว่าเฮาเดินจงกรมอยู่นี่ เป็นฟ้าครึ้มมาเด้ ฟังไว้เถอะยายนวลเจ้า ฟ้าครึ้มฟ้าเหลี่ยมพุบพับพุบพับเฮิมเฮิมมาคือของจริงนี่เด้แต่ว่าก็จริงนั่นแหละของจริงน้ำเฮานั่นแหละเออเฮาเห็นอยู่ผู้เดียวไหม ฟ้าเหลื่อมพุบพับหึมหึมก็เดียวกับเสียงฝนตกฝนตกไหลมาแต่ไกลพุ่นเด้ซาซามาเด้บัดนี้ ฝนตกไหลมาจากฟ้าผ่าเพียงลงมาไกลๆเฮานั่นแหละบ่ไกลดอก เออทางเดียวมันก็หมู่หลบลงคือกันแหละวันสิฟ้าเจ้าของ <laughs> เออ บ่คิดหยังเข้าใจบ่บ่คิดหยังคิดแต่พุทโธกับก้าวขาอย่างเดียว เนี่ยก้าวขานี่ขวาพุทซ้ายโธอย่างเดียวเปี้ยงข้างนั้นเปี้ยงข้างนี้ ฝนตกลงมาได้บัดนี้ มันแวบออกอยากอยากแล่นไปหลบฝน มันอยากมันเอ้า มันได้ตั้งสัจจะไว้แล้วถ้าเทียนบ่เบิดกูบ่ออก เทียนกับเทียนเล่มละบาทสามชั่วโมงกว่าพอดี เออถ้าเทียนบ่เบิดกูบ่ออกนี่คือเป็นปกติที่เฮาตั้งไว้ตะกี้เฮาบังคับเจ้าของ เอาอยู่หั่นแหละฝนก็ตกลงมาก็เปียกอีหลีนี่เด้ เปียกอีหลีนี่แหละ ลมบึ้มงาไม้หักปัวลงมาขวางทาง ห่างบ่ขวางมันพอย่างรอดไปได้ห่างบ่แม่นกลมมันพอไปได้ไปเอายุ่งสั้นเด้ ฝนตกลมเปียงปังบัดนี้ เสียงน้ำเสียงเสียงน้ำมันไหลรัวรัวรัวมาเด้ไหลมานี่แหละเนี่ยเป็นของจริงเด้ เป็นจังซั่นแหละ เฮ็ดจังซั่นเทียนผีบ้าเนี่ยมันก็เสือกบ่ดับแม่มันจักเทื่อแท้มันมันบัดมันลาขาก็มีอยู่เด้เทียนก็บ่ดับเป็นนั่นเถอะหูมาอีกเทื่อนึง แจ้งแล้ว เนี่ยคือเฮาบ่สนใจมันทุกอย่างแล้วเฮาจังมานั่งออกออกไปแล้วเนี่ยจังมานั่งนึกเอาใหม่ว่า มันก็บ่แม่นหน้าฝนฝนก็บ่มี แต่ว่าฝนตกอีหลีมันก็ต้องเปียกแถวนี้นี่นะเนี่ย นี่แหละคือถ้าเฮาบ่สนใจอิหยังสักอย่างมันมันสิไปของมันเองดอก เดินจงกรม ก็ให้อยู่ในพุทโธนั่นแหละ ก้าวขวาพุท ซ้ายโธกลับไปกลับมาอยู่หั่นบ่ฮู้เมื่อเลยเด้นั่นน่ะจักมันไปจังยามใดเด้อันนั้นน่ะ เพราะว่าเฮาบ่สนใจพวกอยู่ในกฎบัดนี้เห็น อิหยังก็สร้าง เห็นผีเห็นเปรตเห็นคนมาเอิ้น ส่วนมากก็สิถูกหลอกโดยเอาพวกนำกันแหละไปเอิ้นกันปะปะไปหันไปนี่นะนี่แหละคือเพิ่นเจอนี่แหละพวกไปนำกันเอิ้น ถ้าพวกไปผู้เดียวเด้ก็สิ มีญาติหรือคนรู้จักมันสิแปลงเป็นญาติหรือคนรู้จักไป ทดสอบเฮาซะก่อน หลายๆอย่างที่เห็น <coughs> ต่อมาก็ อย่าออกจากกฎแล้วก็บ่ต้องไปคิดหยังอยู่ในลมหายใจหายใจเข้าพุทโธอย่างเดียวอยู่ซ้ำนี่อันวิธีแก้มันนั่นน่ะ ดังนั้นมันสิเกิดขึ้นหยังขึ้นก็สร้างให้มันเกิดโลด สักแต่ว่ารู้สักแต่ว่าเห็นอย่างเดียว เออ หลับตาลงทางชัดอันของแปลกๆเนาะ ชัดกว่าเก่าอีกมันสิแสงสว่างหมุนวนอ้อมกดเฮาอยู่ก็ตาม เดินจงกรมก็มีเด้อมันสิพุ่งแสงสว่างจาดมากคือไฟสปอตไลท์นั่นน่ะแต่ว่าบ่เป็นบ่เป็นพุ่งลงมาแบบนี้มันออก มันมันออกคือดวงอาทิตย์นั่นแหละแต่มันทางบ่เหลื่อมตา <laughs> มันสิพุ่งผ่านเฮาไปเฮาก็เห็นทางอีหลีนี่เด้ ผ่านไปเฮาก็บ่สนใจเนี่ย คนพ้อครั้งแรกก็สิสนใจอยู่นั่นแหละก็สิเอามาตื่นเต้นดีดาอยู่นั่นแหละภาษาอังซั่น <laughs> เออมันคือผ่านไปคราวเดียวก็แสงสีเขียวมาแสงสีแดงแสงสีเหลืองเหลืองเป็นเหลืองอำพันเหลือง สีน้ำผึ้งนะแสงแจ้งมาเขียวเหลืองแดงประกายพฤกษ์สีขาวนั่นแหละ ถ้าว่าขาวแล้วมันสิว่าคือผ้าขาวคือกระดาษขาวบ่แม่นแบบนั้นผู้ใดเห็นจังสิรู้จักดอกแนวจังซี่ ผ่านหลายอย่างบางทีก็มี อ่า คน สองคนคุยกันอุ้มอิ่มอุ้มอิ่มก็มายืนเบิ่งเด้อหั่นย่างย่างจังซั่นย่างไปย่างมามาทวงเฮาเนี่ย หลายอย่างนะอันนี้เว้าตามที่เห็นมาที่เป็นมาเด้ เออบางคนก็มาผู้เดียวหาลางเทื่อก็เป็น เป็นพระ เป็นพระใหญ่ในบุญละ เราชื่อ อิหยัง วักกะลิก็มีเราชื่ออานนท์ก็มีเราชื่ออันนั้นนี่มีอ่าแล้วก็มาสิมามามาลักษณะว่าคือมาสอนมาตำหนิ เดินอย่างนั้นไม่ถูกเดินอย่างนี้ไม่ถูกก็มีเด้แต่อย่าสนใจย่างไปอยู่จังซั่น มีเบิด หรือว่าเดินอย่างนี้จึงจะถูกก็มีเด้ มีเบิด นั่นแหละหลายๆอย่างที่เว้าเว้าบ่เบิดดอกของพ่อมันหลายๆ <laughs> ให้พวกนี้ไปพ้อเอาเองซะ <laughs> จังสิบอกให้ดอก แก้นี่บ่แม่นนั่นเด้แค่แนะแนวทางให้ซื่อๆได้แก้บ่ไปแก้ไผได้ดี มันมันเป็นผ่านมาจังซี่ผมเคยเป็นแบบนี้ เออแล้วก็เว้าประสบการณ์ให้ฟังว่าอันส่วนการสิละหรือบ่ละนั่นเป็นเรื่องของไผของมันเด้ หมายถึงว่าปฏิบัติอีหลีนั่นน่ะเป็นแบบนี้แล้วก็ไอ้ผู้ว่าสิ มาบวชนำนั่นตัดสินใจ โสตายบ่เด้อจังมา จะมาเล่นยักๆแยกๆอย่ามาเด้เออตายอีหลีเด้บ่ตายก็เป็นบ้า <laughs> อืมบ้าก็มีอยู่หั่นนั่นล่ะเป็นจังซั่นสิมาเฮ็ดเล่นๆคิดเอาบ่ได้เด้ เจ้าต้องโสตายเจ้าต้อง ตัดตายมาอย่าเอาเกียรติยศชื่อเสียงหยังมาพร้อม อย่าอย่าเอามาแนวจังซั่นคือต้องมาแบบคนธรรมดาธรรมดายิ่งกว่าธรรมดาอีก เพราะอยู่นี่เฮาบ่ได้มาเฮ็ดเล่นเด้เฮาเอาจริง เออ มีจุดหมายเดียวคือบ่กลับมาเกิดเท่านั้นเด้ เท่านั้นแหละอ่ะพอ
สาธุ